สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธ บางขวาง จะขอนำเรื่องราวของผู้ที่ทำให้ศาสนามัวหมอง ผู้ที่อาศัยผ้าเหลืองบวชเป็นพระสงฆ์แต่ประพฤติตนนอกรีต ต้องอาบัติถึงขั้นปาราชิก เมื่อถูกจับได้แทนที่จะสำนึก แล้วยอมสึกออกจากวัดไปแต่โดยดี แต่เขากลับก่อเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้น โดยไม่สนว่าผู้ที่ถูกกระทำในครั้งนี้ ต่างครองตนอยู่ในสมณเพศที่เคร่งครัดกว่าเขา และต่างช่วยกันปกป้องพุทธศาสนาให้พ้นจากมารเช่นเขา ซึ่งการกระทำของเขาในครั้งนี้มีความเป็นมาอย่างไร และบทสุดท้ายเขาจะได้รับโทษสถานใดนั้น เชิญรับฟังกันได้เลยครับ นายสังสว่างใจ บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์อยู่ที่วัดรางบัว ตำบลบางหว้า อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้วัด ต่างเรียกพระรูปนี้ว่าพระสัง แต่ไม่ใช่พระสังคู่ครองของรจนานะครับ เกรงว่าท่านผู้ฟังจะเข้าใจผิดกัน ในช่วงเข้าพรรษาของปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่วัดรางบัวแห่งนี้ มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ประมาณสิบกว่ารูป แต่ละรูปต่างก็ปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระศาสดากันเป็นอย่างดี พระบางรูปมีลูกศิษย์มาอาศัยอยู่ภายในวัดด้วย เพื่อคอยดูแลรับใช้พระตามหน้าที่ของเด็กวัดทั่วๆไป เช่นถือปิ่นโตเดินตามพระออกบิณฑบาต ล้างถ้วยจาน ทำความสะอาดลานวัด โดยมีข้าวก้นบาตรเป็นสิ่งของตอบแทน ซึ่งมีเด็กวัดจำนวนมาก เติบโตได้ดิบได้ดีจากข้าวก้นบาตรนี้ ในกลุ่มของเด็กที่มาอาศัยอยู่ที่วัดรางบัว มีเด็กชายบุญธรรม ลูกศิษย์ของพระตั้วกันทรัพย์ รวมอยู่ด้วย ซึ่งนอกจากเด็กชายบุญธรรมจะคอยดูแลพระตั้ว และช่วยเหลือการงานภายในวัดแล้ว เขายังถูกพระรูปอื่นเรียกไปใช้สอย ให้ช่วยทำกิจธุระอยู่เสมอ โดยเฉพาะพระสังที่เรียกเด็กชายบุญธรรมไปหาที่กุฏิอยู่เป็นประจำ ทั้งในช่วงกลางวันและกลางคืน จนพระรูปอื่นต่างสังเกตเห็นความผิดปกติ เมื่อพระสงฆ์หลายรูปมีความสงสัยในพฤติกรรมของพระสัง จึงช่วยกันจับตาดูว่าเด็กชายบุญธรรมจะถูกพระสังเรียกไปหาที่กุฏิอีกเมื่อไหร่ โดยจะแอบย่องไปดูกันว่า พระสังเรียกเด็กชายบุญธรรมเข้าไปทำอะไรในกุฏิแน่ เพื่อให้หายข้องใจ วันที่ เก้า สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ไม่ทราบเวลาที่แน่นอน พระสังไม่ได้ใช้มนต์เรียกเนื้อหรือเรียกปลาอย่างในวรรณคดี แต่พระสังเรียกเด็กชายบุญธรรมเข้าไปหาที่กุฏิอีกเช่นเคย เมื่อเห็นดังนั้น พระตัวกันทรัพย์ พระดวงมีสุวรรณ พระสอนโพดำ พระเรืองปิ่นแก้ว พระเสงี่ยมเหล่าหลี พระสุขค้ามสาคร และพระรูปอื่นอีกหลายรูป ได้ตามไปแอบดูที่กุฏิของพระสัง ก็พบว่าพระสังกำลังถอดรูปเงาะออกจากจีวร แล้วให้เด็กชายบุญธรรมเล่นเป็นรจนา โดยกระทำการล่วงละเมิดเด็กชายบุญธรรมทางเวทมักหรือทวารหนัก จึงส่งเสียงเอะอะกันขึ้น ทำให้พระสังรีบห่มจีวร แล้วให้เด็กชายบุญธรรมออกไปจากกุฏิ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดที่แอบเห็นเหตุการณ์ จึงเรียกเด็กชายบุญธรรมไปสอบสวน ซึ่งเด็กชายบุญธรรมลูกศิษย์ของพระตั้ว ได้ยอมรับว่าถูกพระสังล่วงละเมิดทางทวารหนักจริง ดังนั้นพระสังจึงต้องอธิกรณ์ปาราชิก พระลูกวัดทั้งหมดจึงนำเรื่องไปแจ้งให้พระครูใบดีกาพึ่ง เจ้าอาวาสวัดรางบัวทราบเรื่อง พระครูใบดีกาพึ่ง ได้สั่งให้พระสังลาเพศจากสมณะเสีย เพื่อไม่ให้ทางวัดและศาสนามัวหมอง แต่พระสังไม่ยอมลาสิกขา โดยเดินออกไปที่ท่าน้ำของวัด แล้วลงเรือพายหายไป ทั้งที่ยังห่มผ้าเหลืองอยู่ วันที่ สิบ สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเศษ ขณะที่พระสงฆ์ประมาณ สิบ รูป กำลังฉันอาหารเช้าอยู่ในหอฉัน พระสังได้พายเรือย้อนกลับมาที่ท่าน้ำของวัด แล้วเดินขึ้นไปบนหอฉัน โดยในมือถืออาวุธปืนลูกซองยาวมาด้วยหนึ่งกระบอก เมื่อเห็นกลุ่มพระที่จับผิดเรื่องตนล่วงละเมิดเด็กชายบุญธรรม จนต้องถูกจับปาราชิก กำลังล้อมวงฉันจังหันเช้ากันอยู่ พระสังจึงใช้ปืนลูกซองยิงใส่เข้าไปในกลุ่มพระ ในระยะห่างประมาณหนึ่งวา กระสุนถูกพระดวงมีสุวรรณล้มลง พระตัวกันทรัพย์จึงลุกขึ้นถามว่า ทำไมจึงทำอย่างนี้ พอพระตัวพูดขาดคำ พระสังก็ได้ยิงใส่พระตัวอีกหนึ่งนัดจนล้มลง ทำให้พระตัวมรณภาพคาที่ นอกจากนั้น กระสุนยังได้กระจายไปถูกศีรษะของพระเรืองปิ่นแก้ว และถูกสีข้างกับดั้งจมูกของพระสอนโพดำ จนบาดเจ็บไปอีกสองรูป หลังจากก่อเหตุยิงพระภิกษุภายในหอฉันแล้ว พระสังได้บุกไปยิงพระสุขค้ามสาครถึงในกุฏิ จนได้รับบาดเจ็บสาหัสไปอีกหนึ่งรูป เสร็จแล้วได้ลงเรือพายหลบหนีไป เมื่อพระสังหนีออกไปพ้นวัด พระที่รอดจากคมกระสุนปืน รวมทั้งเด็กวัดที่อยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งหายจากตกตะลึงกันแล้ว ได้รีบช่วยกันลำเลียงพระภิกษุสงฆ์ที่บาดเจ็บทั้งหมด ส่งโรงพยาบาลกลาง ซึ่งอยู่ทางฝั่งจังหวัดพระนครหลวง แต่พระดวงไปมรณภาพที่โรงพยาบาลกลางอีกศพหนึ่ง ส่วนพระเรือง พระสอน พระสุข ต่างบาดเจ็บสาหัส ซึ่งแพทย์ได้ช่วยเหลือจนพ้นขีดอันตรายทั้งสามรูป เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวพระสังได้หลังจากก่อเหตุเพียงไม่นาน แล้วนำตัวมาให้พระใบฎีกาพึ่งทำการสึกออกจากสมณเพศ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา ด้วยความพยาบาทมาดหมาย ซึ่งในสังที่ถูกถอดรูปเงาะออกจากการเป็นพระแล้ว ได้ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา และได้นำชี้ในที่เกิดเหตุ เพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ท่ามกลางเสียงสาปแช่งของชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ พร้อมกับเรียกร้องให้ทางการตัดสินลงโทษประหารชีวิต หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนนายสังเสร็จสิ้น ได้รวบรวมสำนวนและพยานหลักฐานต่างๆ ส่งให้อัยการ เพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีนายสังต่อศาลอาญา โดยฝากขังนายสังไว้ที่เรือนจำกองละหุโทษ ซึ่งปัจจุบันนี้คือสวนสาธารณะรมณีนาถ ใกล้กับวัดสุทัศน์ เสาชิงช้า ผลการพิจารณาของศาลอาญาเห็นว่า จำเลยกระทำผิดขณะอยู่ในสมณเพศ กระทำการอย่างอุกอาจร้ายแรงแสนสาหัส มีจิตมุ่งร้ายหมายขวัญ โดยผู้ตายและผู้บาดเจ็บ ไม่มีโอกาสต่อสู้ป้องกันตัวเลย แม้จำเลยจะให้การรับสารภาพก็เพราะจำนนต่อพยาน รูปคดีไม่มีทางที่จะลดหย่อนผ่อนโทษ ให้บรรเทาเบาบางลงได้แม้แต่เล็กน้อย จึงพิพากษาให้ลงโทษประหารชีวิตจำเลย ให้ตายตกไปตามกัน ตามกฎหมายลักษณะอาญา มาตรา สองห้าศูนย์ ของกลางริบ หลังจากศาลชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตขอชอสังแล้ว ทางเรือนจำกองละหุโทษ ได้ส่งตัวขอชอสังไปขังไว้ที่ เรือนจำกองมหันตโทษ ตำบลบางขวาง จังหวัดนนทบุรี ขอชอสังได้ยื่นอุทธรณ์เพื่อขอลดหย่อนผ่อนโทษ ผลการพิจารณาของศาลอุทธรณ์เห็นว่า ข้อเท็จจริงคงฟังได้ตามคำวินิจฉัยศาลชั้นต้น จำเลยมีความอาฆาตมาตร้ายพระภิกษุในวัดรางบัว ด้วยเรื่องจำเลยต้องอธิกรณ์และถูกออกจากวัดไป แล้วจำเลยใช้ความพยายามและใช้อาวุธอันร้ายแรง ทำร้ายพระภิกษุเหล่านั้น ในเวลานั่งฉันจังหันและอยู่ในกุฏิ จนพระภิกษุต้องเสียชีวิตไปถึงสองรูป และบาดเจ็บไม่ถึงเสียชีวิตอีกสามรูป รวมเป็นห้ารูปด้วยกัน ศาลอาญายกมาตรา สองห้าศูนย์ แห่งกฎหมายลักษณะอาญาขึ้นปรับโทษจำเลยจึงชอบแล้ว และโทษตามกฎหมายบทนี้ มีให้ประหารชีวิตอย่างเดียว ส่วนข้อที่จำเลยอุทธรณ์ขอความกรุณามานั้น ศาลอุทธรณ์เห็นว่า ตามคำพยานได้ความชัดเจนว่า จำเลยได้กระทำผิดต่อหน้าบุคคลหลายคนด้วยกัน ในเวลากลางวันแสกๆ แม้จำเลยจะไม่ให้การรับ ศาลก็ฟังพยานโจทก์ลงโทษจำเลยได้ คำรับของจำเลยเป็นคำรับที่จำนนต่อพยาน ไม่มีประโยชน์แก่การพิจารณาคดี จึงไม่ควรลดโทษให้จำเลย พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ขอชอสังยื่นฎีกาขอความกรุณาลดหย่อนผ่อนโทษลงบ้าง เพื่อหวังที่จะรอดพ้นจากโทษประหารชีวิต วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ผลการพิจารณาของศาลฎีกาเห็นว่า ข้อวินิจฉัยอย่างในคดีนี้ มีบรรทัดฐานในคำพิพากษาฎีกาที่ เจ็ดหนึ่งหก และ เจ็ดหนึ่งเจ็ด ทับสองสี่หกหก ระหว่างกรมอัยการโจทก์ นายจิต นายปี นายพรหม นายไฮ นายเปื่อง จำเลยว่า การที่จะลดโทษให้จำเลยหรือไม่นี้ อยู่ในดุลยพินิจของศาล สุดแล้วแต่เหตุผลแห่งคดีเป็นเรื่องๆไป ไม่ใช่ว่าเมื่อจำเลยรับแล้ว จะต้องลดให้เสมอไปทุกเรื่องทุกราย โดยไม่พิเคราะห์ถึงเหตุผลนั้นหาไม่ได้ ความในมาตรา ห้าสิบเก้า มีว่า เมื่อใดความปรากฏว่า มีเหตุอันปราณีแก่ผู้กระทำผิดไซร้ ถึงว่าศาลจะได้เพิ่มหรือลดกำหนดโทษ ตามความในมาตราอื่นของกฎหมายนี้แล้วก็ดี ศาลยังลดโทษฐานปราณีได้อีกโสดหนึ่ง คำว่าศาลยังลดโทษฐานปราณีได้นั้น แสดงให้เห็นชัดว่า สุดแล้วแต่ศาลจะพิจารณาตามเหตุการณ์ ซึ่งคดีนี้ศาลฎีกาเห็นว่า ตามพฤติการและเหตุการณ์โดยทั่วไป ศาลอุทธรณ์ได้ใช้ดุลยพินิจชอบด้วยรูปคดีแล้ว ฎีกาจำเลยไม่มีทางจะให้กลับแก้คำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ได้ จึงพร้อมกันพิพากษายืนตาม ให้ยกฎีกาจำเลยเสีย ซึ่งก็เป็นอันว่า นช.สังถูกศาลตัดสินประหารชีวิตทั้งสามศาล กลายเป็นนักโทษเด็ดขาดรอการประหารชีวิต นช.สังยังเหลือความหวังครั้งสุดท้าย จึงยื่นถวายฎีกาทูลเกล้า เพื่อขอพระราชทานลดโทษให้ แต่สุดท้ายฎีกาดังกล่าวนี้ ได้ถูกรัฐบาลสั่งยก ไม่นำขึ้นกราบบังคมทูล วันที่ สิบ มกราคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เวลาประมาณ สามนาฬิกา เจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงของเรือนจำกองมหันตโทษบางขวาง ได้ทำการเบิกตัวนักโทษรวมทั้งสิ้น หก คน เพื่อมาดำเนินการตามขั้นตอนก่อนการประหารชีวิต ประกอบไปด้วย หนึ่ง นช.สังสว่างใจ อายุ สามสิบสาม ปี หมายเลขประจำตัว เก้าแปดทับแปดสอง คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา สอง นช.ชัยกตัญญู หรือวตัญญู อายุ สี่สิบ ปี หมายเลขประจำตัว เก้าสี่ทับแปดสอง คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา สาม นช.ทาหรือจันทาสายทัน อายุ ยี่สิบเก้า ปี หมายเลขประจำตัว เก้าเจ็ดทับแปดสอง คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา สี่ นชชั้นน้ำจันทร์ อายุ ยี่สิบหก ปี หมายเลขประจำตัว สี่เก้าสี่ทับแปดหนึ่ง คดีฆ่าคนตายโดยเจตนา ห้า นชวันมายัง อายุ สามสิบเอ็ด ปี หมายเลขประจำตัว เก้าห้าทับแปดสอง คดีปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ และ หก นชสวัสดิ์ชูนาม อายุ ยี่สิบแปด ปี หมายเลขประจำตัว เก้าหกศูนย์ทับแปดสอง คดีร่วมกันฆ่าคนตายโดยเจตนา ซึ่งนักโทษทั้งหกคน ต่างก่อคดีในต่างสถานที่ ต่างกรรม ต่างวาระกันทั้งหมด แต่ต้องมาถูกคำสั่งให้ประหารชีวิตในวันเดียวกัน หลังจากเจ้าหน้าที่เรือนจำและทางตำรวจ ได้ร่วมกันดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว พี่เลี้ยงได้นำตัวนชสังและนชชัย เข้าสู่หลักประหารเป็นคู่แรก โดยมีนายทิพย์มียศ ทำหน้าที่เพชฌฆาตมือหนึ่ง ซึ่งจะทำการประหารชีวิตนชสัง ที่หลักประหารหลักที่หนึ่ง นายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง ทำหน้าที่เพชฌฆาตมือสอง ซึ่งจะทำการประหารชีวิตนชชัย ที่หลักประหารหลักที่สอง หลังจากพี่เลี้ยงทำการผูกมัดตัวนักโทษทั้งคู่ ให้ตึงแน่นติดกับหลักประหาร ทำการตั้งเป้าตาวัวให้ตรงกับที่ตั้งของหัวใจแล้ว พลเล็งปืนได้เข้าทำหน้าที่ตั้งศูนย์ปืนแบ็กมันทั้งสองกระบอก ให้ตรงกับจุดศูนย์กลางของเป้าตาวัว ที่ตั้งอยู่หน้าหลักประหารทั้งสอง แล้วทำการยึดตัวปืนให้ติดแน่นกับแท่นปืน เพื่อไม่ให้ตัวปืนขยับเขยื้อนได้ ต่อจากนั้นนายทิพย์มียศและนายเหรียญเพิ่มกำลังเมือง เดินเข้ามาในห้องประหาร เพื่อทำหน้าที่เหนี่ยวไกปืน โดยก้มไปมองศูนย์ปืน เพื่อตรวจสอบแนววิถีกระสุนอีกครั้ง ป้องกันการผิดพลาด เมื่อเห็นว่าตรงดีแล้ว ได้ทำการปลดห้ามไกปืน ปรับตำแหน่งไปที่การยิงทีละนัด แล้วส่งเสียงแจ้งหัวหน้าชุดประหารว่า พร้อม หัวหน้าชุดประหารสะบัดธงแดงลงแล้วชูไว้ตรงหน้า เพชฌฆาตทั้งสองนายต่างรัวนิ้วเหนี่ยวไกปืนออกไป ตามแต่สมองของแต่ละคนจะสั่งการ เสียงปืนดังสนั่นกึกก้องไปทั่วทั้งเรือนจำและพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากไม่มีท่อช่วยเก็บเสียง ทำการประหารเมื่อเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที ปิดชีวิตของอดีตพระสังฆ์ ซึ่งเคยทำลายพุทธศาสนาไว้ ให้ลงนรกอเวจีเพื่อชดใช้กรรมต่อไป โดยมีเพื่อนนักโทษที่เคยก่ออาชญากรรมร้ายแรงไว้ ร่วมเดินทางลงสู่นรกอีกห้ารายด้วยกัน ซึ่งพี่เลี้ยงนำนักโทษที่เหลืออีกสี่ราย เข้าสู่หลักประหารครั้งละสองคน จนเสร็จสิ้นการประหารในวันนี้ นชสังสว่างใจ นับเป็นนักโทษที่ถูกประหารชีวิต ด้วยการยิงเป้ารายที่ สี่สิบแปด ของประเทศไทยครับ ผมขอเพิ่มเติมข้อมูลอีกสักนิดนะครับ ในสมัยก่อนนั้น ปีใหม่ของไทยจะเริ่มขึ้นในวันที่ หนึ่ง เมษายน โดยจะเปลี่ยนพศในวันขึ้นปีใหม่นั้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แต่ศาลฎีกาตัดสินเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งก็คือช่วงใกล้สิ้นปีของไทยนั่นเองครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ที่ฟังแล้วถูกใจ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วแชร์กันต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับท่านที่เพิ่งเคยเข้ามารับฟังใหม่ แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องอื่นอีก ก็ขอให้ท่านสับตะไคร้ นำไปปรุงกับอาหาร เพื่อใช้เป็นยาสำหรับช่วยขับเหงื่อ รักษาสุขภาพกันนะครับ เมื่อมีการแจ้งเตือนว่าผมโพสต์เรื่องใหม่ จะได้มีสมองที่ปลอดโปร่ง รับฟังเรื่องเล่าของผมได้อย่างสบายใจกันครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ